ธุค่ะ ศิษยานุศิษย์ของคุณแม่ชีต้อยสำนัก แม่ชีนะคะของบ้าน สำนักปฏิบัติธรรมคุณแม่ชีต้อยบ้าน เสาขวัญ บ้านเสาขวัญ อำเภอพนานิคมนะคะ นะคะพร้อมศิษยานุศิษย์วันนี้ท่านก็มาต่อยอดกับวัดป่าดอนม่วยอีกนะคะสาธุค่ะ สำนักปฏิบัติธรรมแม่ชีต้อยมาต่อยอดอีก600 บาทค่ะสาธุค่ะ
บ่ครับแม่พาพ่อไปหาหมอครับ แล้วก็ปวดขาปวดขา ครับ ครับ
คุณแม่เอาเงินเขามา ถวายวัดแล้วค่ะเพิ่นบูชาอยู่น้ำวัดแล้วคันเฮาเอาของเพิ่นไป นะคะมันสิบาปค่ะเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นแล้วอันคันเพิ่น คันเพิ่นว่าจองแล้ว คันเพิ่นว่าจองแล้วนั่นเพิ่นเอาเงินมาก่อนบาทแล้วค่ะ มา ท่านน้ำวัดเฮาแล้วนะคะบริจาคน้ำวัดเฮาแล้วจะไปเอาของเพิ่นคันหน่วยใดเครือใด บ่มีซื้อว่าจองแล้วบ่นั่นจังมาบูชาใหม่เด้อค่ะเด้อค่ะจังเอามาบูชาใหม่คันเฮาเอาไปซื้อๆมันสิบาทค่ะ10 บาท20 บาทก็บ่ว่าหยังค่ะ เพิ่นว่าห้ามเอาของกันว่าซั่น พอผู้เฉลิมบอกไว้ว่าห้ามเอาของกัน เอา ผู้ช่วยอนันต์กัลยาบ้านโคกศรีคอยว่าผู้ช่วยนั่นเจ้าต่อยอดระบอกบ่ขับว่าจันเอาออกมาแหม่ว่าจันต่อยอดมาอีก200 บาทค่ะสาธุ เจ้าร่ำรวยไปหนาเด้อหมานเข่าหมานน้ำเด้อผู้ช่วยอนันต์กัลยาบ้านโคกศรีค่ะ ย่างไก่บ่ได้ตัวนี้ อันแห่มาเลยอ้อมศาลาได้อยู่บ่ค่ะนี่ อัน อ้อมศาลาบ่ได้แม่นบ่ บ่ค่ะ กะเข้าศาลาโลดเนาะค่ะ โอ้มาหอดแล้วตัวนี้ ขบวนแห่ กฐินนะคะ โอ้เพิ่นตั้งขบวนตัวนี้เพิ่นตั้งขบวนถ่ารถอยู่นี่ คณะวัดพระธรรมกายค่ะ แล้วก็ต้นเงินของอีพ่ออีแม่ ตั้งไว้เลยเด้อค่ะเด้อตั้งเป็นขบวนเลย โอ้ค่ะ ไอแห่อ้อมโบสถ์เด้อค่ะหันหน้าไปทางโบสถ์ค่ะ เริ่มค่ะขออนุญาตขออภัยท่านพระครูค่ะปีใดเพิ่นก็แห่อ้อมโบสถ์เด้อค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะเริ่มต้นจากตรง อ้อมโบสถ์3 รอบแล้วจังมาเขาศาลาเด้อค่ะ เขาศาลามองกองอำนวยการเด้อค่ะที่มีกองกฐินอยู่นี่ค่ะ ค่ะตั้งต้นไว้เลยค่ะ รถแห่ก็คงจะ ใกล้เข้ามาแล้ว นะคะฟังเสียง ค่ะตั้งขบวนไว้เลยค่ะ ค่ะก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ติดตามผู้ขับรถของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่ พาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาวันนี้ นำใบปวารณามาแลกที่กองหน่วยการเด้อค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่คุณครูกุ้งคุณครูชูชาติกาวีนะคะกำลังรออยู่นะคะ รอท่านอยู่ ขอบคุณโรงทานแม่หัวพร้อมคณะนะคะ คุณนายอ๋อยท่านนายอำเภอประทินนะคะ พร้อมคณะโรงทานข้าวขาหมูจากแม่หัวอำเภอสว่างแดนดินนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ นางสาวกนิกาสารคำมาต่อยอดอีก100 บาทค่ะสาธุค่ะ ค่ะ นายวันชัยอุดมศิลป์ต่อยอดมาอีก900 บาทนะคะ คุณกนกพันธ์แสงประทุมต่อยอดมาอีก 1,000 บาทค่ะ คุณแม่เปรมฤดี นะคะต่อยอดมาอีก200 บาท
แต่โอ้ก็นานมากเลยครับ
ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าของรถนะคะทะเบียนนข8825อุดรธานีนะคะนข8825อุดรธานีขบวนแห่มากกสิเขาบ่ได้ค่ะนข8825อุดรธานีนะคะ
ครับ
ตีข้องพอตีข้อง ค่ะขณะนี้นะคะขบวนแห่กฐินนะคะ ขบวนแห่กฐินสามัคคี วัดป่าดอนม่วยปี 2568 นะคะเพิ่นกำลังแห่อ้อมโบสถ์อยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณลำดวนจันหล่นนะคะมาต่อยอดอีก200 บาทค่ะสาธุให้เจ้าอายุมันคนยืนลำด้วยลำด้วยเด้อแม่ลำดวนเอ้ยค่ะสาธุค่ะ อ้าวดอกกฐินกระล่นเหรอเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิไปเก็บดอกกฐินก็ไปเด้อ ค่ะเริ่มล่นแล้วเดี๋ยวไป ค่ะ ค่ะ เอาฟ้อนในดอกเอาก็ได้เด้อผู้มักฟ้อน ค่ะ รถแห่เพิ่นบ่ถารถแห่ค่ะ ค่ะตามอัธยาศัยเด้อค่ะเอาม่วนโลด ค่ะ เอาม่วนเลยค่ะผู้ใดอยากฟ้อนก็ฟ้อนในดอกไปซะก่อน รถแห่บ่ได้ออกมาอยู่รถแห่ เอาเข้มแข็งเด้อแม่ครัวเอ้ย ค่ะแม่ครัวกลุ่มแม่บ้านนะคะบ้านดอนม่วยค่ะบ้านโคกคอนดอนม่วย นำกันเพิ่นมาซอยกันเข้มแข็งเข้มแข็งค่ะบุญบ้านเฮา ค่ะ ค่ะขบวนนี้บ่เหมือนง่ายเด้อค่ะอยู่ในบ้านก็ยังมีอยู่ค่ะต้นเงินค่ะพระอาจารย์ค่ะ โอ้ได้ยินเสียงแล้วบัดนี้ ได้ยินเสียงแล้วพ่อหลวงเอ้ยได้ยินเสียงแล้ว โอ้ยอาจารย์เปิดด้วย ค่ะอาจารย์ค่ะเปิดให้จักหน่อยนะค่ะเปิดค่อยๆก็ได้ค่ะ เปิดค่อยๆก็ได้เด้อค่ะเด้อ เอาฟ้อนค่ะนี่ค่ะฟ้อนอ้อมฟ้อนอ้อมโบสถ์ค่ะ แห่กฐินค่ะวันนี้เอาเลยยาวค่ะยาว แล้วว่าสั่นเพิ่นมา เอาผู้ใดบ้านในฟ้อนฟ้อนเด้อค่ะเด้อ ฟ้อนได้ค่ะ ค่ะกฐินสามัคคีทั่วไทยนะคะ 30,000 วัดนะคะพุทธศักราช 2568 ค่ะศิษยานุศิษย์ของวัด พระธรรมกายศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ เป็นขบวนที่หนึ่งนะคะ ค่ะขบวนที่หนึ่งเข้ามาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ท่าน อดีตสสอนุรักษ์บุญสมนะคะท่านก็สวยเหมือนเดิมนะคะท่านก็สวยเหมือนเดิมสวยกว่าเก่า ค่ะ ท่านจะมาต่อยอด 1,000 บาทนะคะท่านอดีตสสอนุรักษ์บุญสมพร้อมครอบครัวนะคะ ต่อยอดมาอีก 1,000 บาทค่ะสาธุค่ะ เขียน ค่ะ พร้อมต้นเงินนะคะพร้อมต้นเงินนะคะท่านเลี้ยวไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะท่านสสอนุรักษ์บุญสนนะคะพร้อมคณะของท่านนะคะ ท่านก็มาต่อยอด 1,000 บาทนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะให้ได้เป็นสสให้ได้ หวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาต่อไปนะคะ พ่อสอนชัยบุญสน200 บาทนะคะต่อยอดนะคะ คุณชูชาติชิงพวันนะคะ100 บาทค่ะ ไม่ออกชื่ออีก40 บาทนะคะ เราคือ พี่อภิวัฒน์มาคำพาต่อยอดมาอีก100 บาทนะคะ คุณ บัวเรียนบอกค่ะ บัวเรียนกาหลงพร้อมทีมงานต่อยอดมาอีก136 บาทค่ะสาธุค่ะ ค่ะ พระอาจารย์ปาสกิจ โชติโกนะคะ ศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะพระอาจารย์ปาสกิจโชติโกศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายต่อยอดมาอีก 500 บาทค่ะสาธุ
ขบวนแห่ เข้ามาในศาลาแล้วขอเจริญพรเชิญญาติโยมทุกท่านทุกคนเข้ามา ภายในบริเวณศาลาการเปรียญเพื่อที่จะ ร่วมกันถวายผ้ากฐินในลำดับต่อจากนี้ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาบางทีอาจจะมีคน เจ้าภาพติดธุระทางไกล
แม่เรวดีศรีสุขต่อยอดมาอีก100 บาทค่ะเพิ่นมากระบานผือเลยค่ะ ค่ะ คุณศิรวรรณศิลาวันคำพิคนสวยค่ะคนต่อยอดมาอีก100 บาทค่ะสาธุค่ะขอให้ร่ำให้รวย แม่กัลยากองเต็มคุณแม่คนสวยยังงามอยู่คือเก่า ยังรวยอยู่คือเก่าคุณแม่กัลยากองเต็มต่อยอดมาอีก500 บาทสาธุแม่เอ้ยเจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนเด้อแข็งแรงเด้อแม่เอ้ยเราไปฟ้ ออกหนาหมู่พุ่นเด้ค่ะสาธุค่ะแข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแม่ค่ะ100 ปีพุ่นละ <laughs> ว่าเอาเขียวเขียวนี่ยำไปเรื่อยๆ100 ปีแล้วก็สิมาฟ้อนออกหน้าหมู่อยู่แล้วว่า คุณหอมหวนพิมพ์ดีนะคะต่อยอดมาอีก 100 บาทค่ะสาธุค่ะร่ำรวยร่ำรวยต่อไปค่ะ
ในโอกาสนี้ก็ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับผมที่อยู่ภายใน วัดนี้ถ้าเสร็จภารกิจแล้วก็ขอนิมนต์ที่ภายในศาลาด้วยนะครับ ขอกราบนิมนต์และขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน ได้เข้ามาในศาลาเพื่อที่จะร่วมกัน ไหว้พระอาราธนาศีลสมาทานศีลและก็ ถวายกฐินพร้อมกันณเวลานี้ขอเจริญพรเชิญ
ขออนุญาตพระคุณเจ้าค่ะ แม่ ครูสุวรรณนะคะ